ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฉพาะที่นี้ เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวสุดพิเศษของ F ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นในสนามรบด้วยความเร็ว พลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยังคงครองตำแหน่งเครื่องบินขับไล่ที่อันตรายที่สุดในโลกมาพร้อมพร้อมการอัปเกรดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทำให้ F ยี่สิบสอง Raptor กลับมาผงาดอีกครั้งในฐานะราชาแห่งน่านฟ้า การพัฒนาในปีนี้ได้เพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้ากว่าเดิม ระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่ตรวจจับเป้าหมายได้เร็ว และแม่นยำกว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหลบเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยมโครงสร้างของ F ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้วัสดุคอมโพสิตใหม่ที่น้ำหนักเบาและทนทานมากขึ้นทำให้ตัวเครื่องยังคงความคล่องตัวสูงและสามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่สูญเสียสมรรถนะ จุดเด่นอีกอย่างคือการอัปเดตเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสิบเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย ที่ให้แรงขับเพิ่มขึ้นกว่าเดิมทำให้ความเร็วสูงสุดยังอยู่ในระดับ Mach สอง ยี่สิบห้า พร้อมพร้อมความสามารถซูเปอร์ครูซที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้สันดาปหลังห้องนักบินได้รับการปรับแต่งด้วยจอแสดงผลแบบสัมผัสที่ใหญ่ขึ้นและชัดขึ้น ช่วยให้นักบินสามารถรับข้อมูลทุกอย่างได้รวดเร็วการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบใหม่ทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินและระบบอาวุธอื่นนได้แบบเรียลไทม์เสริมสร้างการรบแบบเน็ตเวิร์กที่ทรงประสิทธิภาพ ส่วนระบบอาวุธ F ยี่สิบสอง และพอปี สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งจรวด M หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ชมรมระยะยิงไกล และ M เก้า เอ็กซ์ แซด วัน เดรุ่นใหม่ที่แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงความสามารถในการใช้เรดาร์สำหรับโจมตีภาคพื้นดินแบบแม่นยำสูงระบบพรางตัวหรือแซเวของ F ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเคลือบผิวแบบใหม่ที่ซ่อมแซมตัวเองได้บางส่วนเมื่อได้รับความเสียหายเล็กน้อยทำให้ค่าการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ยังคงต่ำแม้อยู่ในภารกิจที่โหดร้ายระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า Fly-by-Wire ได้รับการปรับจูนเพื่อให้ตอบสนองการบังคับได้แม่นยำและนุ่มนวลกว่าเดิมในด้านการบำรุงรักษาก็มีการใช้และช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเครื่องบินแบบเรียลไทม์ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการตรวจเช็คและซ่อมบำรุงลงอย่างมากนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบตรวจจับอินฟราเรดและออปติกขั้นสูงเพื่อใช้ค้นหาและติดตามเป้าหมายในทุกสภาพอากาศรวมถึงตอนกลางคืน เพิ่มศักยภาพการรบในสถานการณ์ที่หลากหลายกว่าเดิมโครงสร้างปีกและลำตัวที่ออกแบบมาอย่างล้ำสมัยยังคงช่วยให้ F ยี่สิบสอง รักษาสมดุลการบินในมุมโจมตีสูงพร้อมพร้อมการทำงานของครีบหางและครีบควบคุมที่ให้การบังคับทิศทางได้อย่างว่องไวความพิเศษอีกอย่างคือระบบติดต่อสื่อสารที่เข้ารหัสอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการดักฟังหรือแทรกแซงทางไซเบอร์เสริมความปลอดภัยในทุกภารกิจการอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับนักบินในการเลือกโหมดโจมตีตามลักษณะภารกิจได้ทันทีและเมื่อรวมคุณสมบัติเหล่านี้เข้ากับดีไซน์ที่ยังคงล้ำยุคทำให้ F ยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงไร้เทียมทานนาง